มันพลิกหนักกว่านั้นอีกค่ะ
อืม
สามีอยู่ๆมาเดินไม่ได้
อ้าว
อยู่ๆอยู่ๆเลยนะคะ ก็คือเดินไม่ได้ ขาชาแขนชาไปตรวจปรากฏว่าคือเป็นแบบกระทันหันนะคะ
อ้าว อืม
พ่อกับแม่ต้องมาหิ้วปีก
ด้วยสภาวะเครียดด้วยหรือเปล่าครับ โทษนะครับ
น่าน่าจะเกี่ยวด้วยคุณเอแต่พอเรา
เพราะคนถ้าเครียดเนี่ยมันเขาบอกว่าเอ่อ
มันลง
มะเร็งนี่ชอบมากเลยนะ เพราะฉะนั้นคนที่เครียดระวังนะครับ <chuckles> จริง
ใช่
ๆ นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะจริง
จริงค่ะ
ๆ คือเครียดเนี่ยมาทุกโรคเลย
ค่ะ
ก็สามีก็
กระทันหัน
กะทันหันด้วยเลยตอนนั้น
พอไปตรวจปรากฏว่าหมอบอกว่า
อา
หมอนรองกระดูกเสื่อม
อ๋อ
ไม่มีหมอนเหลือเลยกระดูกสองข้างแบบทับกันแบบนี้เลยค่ะโอ้ยคุณเอลองคิดดูนะคะแบบ
อา ต้องต้องผ่าตัดใช่ไหมครับแบบนั้น?
ต้องผ่าตัดด่วนคุณหมอว่าถ้าไม่ผ่าตัดมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์สูงมากค่ะ
โอ้ โอ้ อา
ก็ไปสองโรงพยาบาลก็พูดเหมือนกันไปทั้งไปไปรัฐบาลโรงพยาบาลรัฐบาลเพื่อให้แน่ชัดก็
อืม คือคือตัวเราอาจจะยังไม่ได้อยากผ่าก็ได้นะ ในความรู้สึกก็
ไม่พร้อม
แต่พอตรวจหลายรอบแล้วก็ยืนยันว่าต้องให้ผ่า
ค่ะสุดท้ายแล้วไม่ผ่าค่ะ
ก็ ก็ไม่ได้เลือกที่จะผ่าอีก
ไม่เลือกที่จะผ่าเลือกที่จะให้ภรรยาหาสมุนไพรมาให้ดูแลค่ะคุณเอ
อา เหมือนกัน ณ ตอนนั้นเราดูแลอยู่อา
ณตอนนั้นเพราะถ้าเขาผ่าใครจะดูแลเรา
ต้องพักฟื้นอีกไม่รู้เท่าไร
ใช่ค่ะแล้วหมอบอกว่าผ่ามาแล้วทำงานหนักไม่ได้อย่างเงี้ย
บางคน บางคนโทษนะครับ ผ่ามาแล้วเปลี่ยนไปเลยนะ จริง ๆ นะครับบางคนแบบแบบเออ
จากคนแข็งแรง
ใช่ ๆ ก็ ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วกันนะครับบางคนผ่าแล้วอาจจะดีก็ได้แต่การผ่าเนี่ยแน่นอนอะผมมองว่ามัน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ เนาะ
ค่ะ
มันไม่ได้บ่งบอกว่าจะดีหรือไม่ดี
ค่ะ
อา แต่วันนั้นคุณครูพี่พรก็เลือกที่จะไม่ได้ผ่าตัด
ใช่เขาเลือกเองค่ะจริงๆเราไม่กล้าเลือกให้เพราะ
อ๋อเลือกเอง เลือกใช้สมุนไพรไทยนี่แหละว่างั้น
ใช่ค่ะก็เหมือนจริงๆเอาตรงนะคะสมุนไพรไทยอ่ะจริงๆเขามีคุณสมบัติของเขาโดยที่เราไม่ต้องเคลมนะคะว่าเขารักษาอะไรในตัวของเขาทุกชนิดเหมือนเรากินผักผักบุ้ง
อืม อืม ใช่ อา
ผักบุ้งทำไมเขาบอกผักบุ้งบำรุงสายตาเพราะเขามีคุณสมบัติในตัวของเขาอะ
อา ครับ อ้าวไม่ใช่เพราะเต่ากินแล้วสายตาไม่สั้นเหรอ ไม่เห็นเคยเต่าใส่แว่น
<laughs>
<chuckles> ล้อเล่น <laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้นั่นแหละค่ะแม่ก็ประมาณนั้นนะคะ
คือจริง ๆ มันดีอยู่แล้วสมุนไพรไทยเนี่ยจริง
ใช่ ค่ะ
ๆ สมุนไพรไทยเนี่ยต้องบอกว่าชื่อเสียงระดับโลกนะคุณครูเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเมืองหนาว แล้วมันปลูกไม่ได้
ค่ะ
อย่างเช่น กัญชา กัญชง อะไรต่าง ๆ เนี่ย
อา
ต่างประเทศอยากมีนะ แต่มีไม่ได้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศไทย
ค่ะ
รรวมทั้งอีกหลาย
ใช่
ๆ อย่างเนาะ
ค่ะ
อะไรอีกอะ ไอ้ช่วงโควิดอะ
อืมโอ้โฮใช่เลยค่ะ
ใช่ไหม เออมันกินได้จริง ๆ นะจริง
ค่ะ
ๆ มัน มันสามารถทดแทนได้เลยแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณครูพี่พรก็เลยเลือกใช้สมุนไพร
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงครับ ทั้ง สอง คนเลย เออ ทีนี้ สอง คนแล้วสิ ไม่ใช่คนเดียวแล้ว
ใช่ทีนี้นั่นแหละค่ะเราก็ต้องศึกษาอีกรอบหนึ่งในเรื่องของสมุนไพรที่จะมาดูแลในเรื่องของเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันไม่มีสมุนไพรไหนนะที่จะทำให้หมอนรองกระดูกที่มันเสื่อมหรือมันไม่มีเลยอะค่ะมันกลับขึ้นมามันเราศึกษาอย่างจริงจังไม่มีค่ะไม่ไม่มีแต่เราไปเจอสมุนไพรที่มันสามารถดูแลในเรื่องของบำรุงกระดูก
อา อืม เออ ไปค้นคว้ายังไงมันก็มันก็ไม่มีตัวนั้นเนาะเออ อืม
อาอะไรแบบนี้ค่ะสมุนไพรเราก็ไปศึกษาสมุนไพรฤทธิ์ร้อนสมุนไพรฤทธิ์เย็นสมุนไพรตำรับเราเราเราสนใจมากเรารู้สึกเป็นสิ่งใหม่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ศึกษาอย่างจริงจังโดยมีผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้รู้อ่าเป็นคอยแนะนำเราเริ่มรู้จักกันละจากการที่เราแบบสนใจจริงๆเราก็
อืมๆ ครับ ครับ อาๆเริ่มสนใจจริงอะนะ
ใช่ค่ะก็เป็นที่มาว่าเราก็ลองต้มให้เขาเหมือนกันแต่ปรากฏว่า
เออ
<laughs> ผิดสูตรไปนิดค่ะต้มปุ๊บมีไข้ขึ้นเจ็ดวันเต็มค่ะเกือบช็อก
โอ้โฮ
ค่ะเกือบช็อกเพราะว่าไอ้เดินไม่ได้ก็หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ย ตรงเนี้ยผมมองว่าเราก็ต้องให้ความรู้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ เพราะว่าคนที่มองว่าสมุนไพรดีคือดีแหละ
ค่ะ
แต่เวลาเอามาแปรรูปเอามาต้มมาอะไรต่างๆ
ค่ะ
ต้องมีแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญคอยบอกนะ ไม่งั้นอันตรายนะ นี่ นี่กว่าจะพลิกนี่
โอ้
ถ้าไม่พลิกนี่ไม่รู้จะเป็นไงนะ <chuckles> เพราะฉะนั้นต้องต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับแล้วก็
ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ
ก็ฝาก ฝากด้วยกันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงกันเนาะ
ค่ะ ใช่คุณเอ
อา